สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิมในวันนี้เราจะเป็นเรื่องสุดท้ายของบทที่สามซึ่งเรื่องนั้นก็คือการสร้างโจทย์ปัญหานั่นเองอ่าการสร้างโจทย์ปัญหาบทที่สองแล้วก็เคยสร้างมาแล้วแต่ว่ามันเป็นวิธีอะไรมันเป็นวิธีบวกกับวิธีลบใช่ไหมอ่าแต่ว่าบทที่สามมันจะต่างออกไปเพราะว่ามันเป็นวิธีอะไร วิธีคูณกับวิธีหารนั่นเองเขาบอกว่าไงการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ต้องสร้างให้สอดคล้องกับการดำเนินการ และเลือกใช้สถานการณ์ให้เหมาะสมกับจำนวนที่กำหนดอ่า ต้องดูในว่าเหมาะสมหรือเปล่าอย่างเช่นที่ว่าอะไรจำได้ไหมเรื่องการบวกการลบของรอบที่แล้วเขาว่าไงก็จะมีเราฝากเงินใช่ไหม ฝากเงินหนึ่งล้านใช่ไหมอ่าฝากเงินหนึ่งล้าน อ่าได้ดอกเบี้ย ได้ดอกเบี้ยหกแสน อ่าเป็นไปได้ไหมเนี่ยดอกเบี้ยหกแสนในหนึ่งปีเนี่ย อ่าเป็นไปได้ไหมอ่าเป็นไปไม่ได้นั่นเองไม่มีใครที่ฝากเงินแล้วฝากเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย แล้วได้ดอกเบี้ยหกแสนบาทในหนึ่งปีเนี่ยมาไม่ไม่มีไม่มีแน่นอน ถ้ามีธนาคารเขาขาดทุนกันหมดแล้ว อ่าเราต้องดูความเหมาะสมด้วยว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า ทีนี้มาดูซิว่าครูครูเขาให้ทำอะไรสร้างประโยคอ่าสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ของอะไร ของ สองพันสี่ร้อย คูณด้วยสามร้อย คนคนที่หนึ่งเขาบอกว่าไง ถ้าเพชรออมเงินเดือนละสามร้อย เป็นเวลายี่สิบสี่เดือนเพชรจะออมเงินได้เท่าไหร่อ่า เขาครูบอกว่าไงทีนี้แม้ว่าโจทย์โจทย์นี้จะหาคำตอบได้จากอะไร อ่าก็เอา สองพันสี่ร้อย มาคูณด้วยสามร้อยซึ่งหาคำตอบได้ แต่สถานการณ์เหมาะสมหรือเปล่าอ่าไม่เหมาะสมนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือนดังนั้น เวลา สองพันสี่ร้อย เดือนจะคิดคิดเป็นสองร้อยปี สองร้อยปีเรามีอายุถึงสองร้อยปีไหม อ่าไม่ถึงนั่นเองคน คนส่วนมากก็มีอายุประมาณเท่าไหร่อ่าประมาณเจ็ดสิบถึงเก้าสิบปีนั่นเองอ่าคนจะมีอายุประมาณนี้ อ่า ดังนั้นเป็นไปได้ไหมเอ่ย ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่เพชรจะออมเงินได้นานถึง สองพันสี่ร้อย เดือนนั่นเองอ่ะโจทย์ข้อนี้ก็เราก็จะไม่สามารถใช้ได้นั่นเอง อ่าที่เรามาลองดูซิ คนที่สองเขาว่ายังไง สวนน้ำแห่งหนึ่งเก็บค่าเข้าคนละสามร้อยบาทถ้าแจนจ่ายเงินค่าบัตรเข้าสวนน้ำ สองพันสี่ร้อย บาทแจนจะซื้อบัตรกี่ใบนั่นเอง อ่าเรามาดูซิว่าถูกต้องหรือเปล่าครูบอกว่าไง โจทย์ปัญหานี้ถูกต้องไหมไม่ถูกต้องนั่นเองเพราะการหาจำนวนบัตรที่แจนซื้อหาได้จากประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ดังนี้ก็เอา สองพันสี่ร้อย มา หารด้วยสามร้อยนั่นเองซึ่งโจทย์ที่ครูตั้ง โจทย์ที่ครูกำหนดครูตั้งว่าไง เอาอะไรเอ่ยเอา สองพันสี่ร้อย มาคูณกับสามร้อยแต่ว่า อันนี้นำมาหารกันซึ่งไม่ถูกต้องนั่นเอง ดังนั้นจะใช้โจทย์ปัญหาอันนี้ไม่ได้นั่นเอง อ่าทีนี้เรามาดูข้อสุดท้าย อ่าผู้หญิงคนนี้เขาว่ายังไง เปลี่ยนเป็นเดือนที่แล้วอ่าเดือนที่แล้ว สวนน้ำขายบัตรได้ สองพันสี่ร้อย ใบ ราคาใบละสามร้อยบาทจะได้เงินทั้งหมดเท่าใดอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า ทำไมถึงใช้ได้อะเห็นไหมครูบอกว่าใช้ได้ ทำไมถึงใช้ได้ โจทย์ปัญหานี้ถูกต้องและใช้ในสถานการณ์ได้เหมาะสมอ่าทำไมถึงเหมาะสมเอ่ย เพราะว่าสวนน้ำเนี่ยเราเคยไปเที่ยวสวนน้ำไหมสวนน้ำมันใหญ่ไหม สวนน้ำใหญ่มากเลยยิ่งเป็นสวนสยามอย่างเงี้ย สวนสยามใหญ่ไหมเอ่ยใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากที่อยู่ตรง ที่อยู่ภาคกลางนั่นเองสวนสยามทะเลกรุงเทพน่ะ ใหญ่มากเลย วันหนึ่งต้องขายได้มากกว่า สองพันสี่ร้อย ใบอยู่แล้วอ่ะถ้าสถานการณ์ปกตินะ อ่าถ้ายังถ้าเรายังไม่มีโควิดอยู่ถึงทุกวันนี้ อ่าดังนั้นการสร้างโจทย์ปัญหาจึงต้องคำนวณถึงข้อความแสดงถึงการดำเนินการและความสมเหตุสมผลของสถานการณ์ด้วยถ้ามันเกินไปอย่าง สองพันสี่ร้อย เดือนเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นั่นเองเพราะว่ามันคิดเป็นสองร้อยปีคนเราไม่สามารถอยู่ได้ถึงสองร้อยปีได้นั่นเอง อ่าทีนี้เรามาลองทำดูซิ อ่ามีอยู่สี่ข้อ สร้างโจทย์ปัญหาและอะไร และหาคำตอบนั่นเองครูจะลองพายกตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้วกันอ่าห้ามเอาเหมือนครูนะ อ่าห้ามเอาเหมือนครู อ่าข้อที่หนึ่งเขาว่ายังไง เอาห้าสิบสามคูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมอ่าครูจะตั้งโจทย์ว่าอะไรดีนะ อ่า โรงเรียนโรงเรียน แห่งหนึ่งอ่าแห่งหนึ่งละกัน แห่งหนึ่ง มีนักเรียน ห้องละ ห้องละ ห้าสิบสาม คน ถ้าโรงเรียน แห่งนี้ แห่งนี้ มีทั้งหมด ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้องนั่นเอง อ่าทีนี้จะถามว่าไง นักเรียน โรงเรียน แห่งนี้ มีจำนวน กี่คนนั่นเองอ่า เหมาะสมไหมเอ่ยเหมาะสมไหมถามก่อนเหมาะสมไหม อ่า อาจจะเหมาะสมนั่นเองอ่าทีนี้เรามาดูซิว่าทำไมถึงเหมาะสมอ่ะโรงเรียนใหญ่ๆเขาอาจจะมีหลายห้องนั่นเองอย่างบ้านหมากแข้งเราป หนึ่ง ก็มีแปดห้องใช่ไหมอ่าป สอง ป สาม ก็มีแปดห้องอ่า แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่กว่านี้ป หนึ่ง อาจจะมีอ่าอาจจะมีสิบห้องอาจจะมีสิบเอ็ดห้องได้นั่นเองซึ่ง สอดคล้องไหมเอ่ยอ่าสมเหตุสมผลไหมครูถามก่อน อ่าสมเหตุสมผลนั่นเอง ทีนี้เรา ทีนี้โจทย์เขาบอกว่าไงอีกให้หาคำตอบด้วยใช่ไหมอ่า ประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คูณตามปกติเลยหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าคูณด้วย ห้าสิบสามนั่นเอง สามคูณห้าเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามคูณสองเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สามคูณหนึ่งเป็น สามคูณหลักสิบใส่ศูนย์ไปหนึ่งตัวห้าห้ายี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง ห้าสองเป็นสิบบวกอีกสองเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกอีกหนึ่งเป็น หก คูณเสร็จแล้วให้เราทำไงบวกกันห้าบวกศูนย์เป็นห้า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่ง สามบวกสองเป็นห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเอ้ยหกไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาได้เลยอ่าดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ หกพันหกร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง อ่าก็เขียนลงไปเลย ตอบ หกพันหกร้อย ยี่สิบ ห้า คนนั่นเองอ่านักเรียนอาจจะตั้งโจทย์ไม่เหมือนครูนะห้ามห้ามตั้งโจทย์เหมือนครูนะให้นักเรียนคิดเอานะว่านักเรียนจะตั้งประโยคสัญลักษณ์ตั้งโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ว่ายังไง อ่าทีนี้เรามาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่าไง สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หารด้วย หารด้วยอะไร หารด้วยสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบหกนั่นเอง อ่า อ่าทีนี้เรามาลองตั้งโจทย์ดูสิครูตั้งโจทย์ว่าไงดีห้ามมาเหมือนครูนะ ให้เรียนลองตั้งโจทย์ดูเองว่าจะตั้งโจทย์ว่ายังไง อ่าเอางี้ละกัน เอาเหมือนเดิมเลยนักเรียน โรงเรียน บ้านหมากแข้งเรานี่เองบ้านหมากแข้ง บ้านหมากแข้ง มีจำนวนนักเรียน มีจำนวนนักเรียน สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คนนั่นเอง นำมาแบ่งเป็นกลุ่มนำมา แบ่งเป็นกลุ่ม แบ่งเป็น กลุ่ม กลุ่มละ กลุ่มละเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบหก คน จะถามว่าไงดีจะได้ ทั้งหมด กี่กลุ่มนั่นเอง เหมาะสมไหมเอ่ยนักเรียนโรงเรียนบ้านหมากแข้งเรามีเท่าไหร่เราอาจจะ มีประมาณ สามพัน นั่นเองซึ่ง สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นั้นก็ไม่ได้มากเกินไปนั่นเองเห็นจำที่ครูบอกได้ไหมข้อเมื่อกี้นักเรียนบางโรงเรียนอาจจะมีเยอะกว่านี้นั่นเอง และทีนี้นำมาจัดเป็นกลุ่มกลุ่มละสองร้อยสี่สิบหกคนนะอันนี้เราจัดได้ไหมเอ่ยจัดเป็นกลุ่ม อ่าเห็นไหมเรากลุ่มกลุ่มป สี่อ่าป สี่เรามีสามร้อยกว่าคนนะก็จัดได้กลุ่มนึงใช่ไหมอ่านี่ก็จัดได้เหมือนกันถ้าเราจะจัดกลุ่มละสองร้อยสี่สิบหกคนนั่นเอง อ่าทีนี้เรามาลองหาคำตอบดูสิ อ่า เอาฝั่งนี้แล้วกัน ทีนี้เป็นวิธีหารใช่ไหมอ่าวิธีหารที่เราทำไงก่อนอื่น เป็นตั้งสูตรคูณใช่ไหม ตั้งสูตรคูณแม่สองร้อยอะไร สองร้อยสี่สิบหกนั่นเองสองร้อยสี่สิบหกคูณหนึ่งก็เป็นสองร้อยสี่สิบหก สองร้อยสี่สิบหกคูณสอง เป็นสี่ร้อยเก้าสิบสอง สองร้อยสี่สิบหกคูณ คูณสามเป็นเจ็ดร้อยสามสิบแปด สองร้อยสี่สิบหกคูณสี่ เป็น เก้าร้อยแปดสิบสี่ สองร้อยสี่สิบหกคูณห้า เป็นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบนั่นเองทีนี้เราก็ลองตั้งหารดูซิเอาอะไรเอา สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หารด้วย สองร้อยสี่สิบหก อ่าสามหารสองร้อยสี่สิบหกได้ไหมอ่ะไม่ได้เราทำง่ายเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวสามสิบสี่ล่ะได้ไหม ก็ยังไม่ได้อีกทีนี้มาลองดูสามร้อยสี่สิบสี่ ได้ไหมเอ่ย อ่าได้เราใช้คูณอะไรดีคูณสองเกินไหมคูณสอง คูณสองเกินคูณสองเกินแล้วใช้คูณหนึ่งก็จะได้สองร้อยสี่สิบหก ทีนี้ลบกันใช่ไหมก็เอาอะไร เอาสามร้อยสี่สิบสี่ตั้งลบด้วยสองร้อยสี่สิบหกจะได้ เก้าสิบแปดนั่นเองทีนี้ก็ดึงสี่ลงมามีตัวได้พอดีไหม มีคูณสี่ที่พอดีเลยทีนี้ก็ใช้คูณสี่ได้ก็เป็นเก้าร้อยแปดสิบสี่ลบกันก็เหลือ ศูนย์ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ตอบสิบสี่อ่าเป็นเลขไทยนะเลขไทย ตอบสิบ สี่กลุ่มนั่นเอง อ่าก็เสร็จไปแล้วสำหรับข้อที่สอง อ่าทีนี้เรามาดูข้อที่สามสิ ข้อที่สามเขาว่ายังไง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบคูณด้วยสามร้อยแปดสิบนั่นเองอ่าเรามาลองดูซิว่าเราจะตั้งโจทย์ว่ายังไงดี อ่า ห้ามตั้งตามครูนะ สวนสัตว์อ่า สวนสัตว์แห่งหนึ่ง แห่งหนึ่ง อ่าจัดงานแสดงโชว์ แสดงโชว์ อ่าแสดงโชว์ อ่าแสดงโชว์ ขาย แสดงโชว์แล้วขายที่นั่งใช่ไหมอ่าทีนี้เราจะ ทั้งหมดอ่าทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่นั่ง อ่า ราคา ที่นั่งละ อ่าที่นั่งละ สามร้อยแปดสิบ บาท อืมแล้วทีนี้ยังไง สวนสัตว์ แห่งนี้ จะได้เงิน กี่บาทนั่นเอง อ่าทีนี้ก็เป็นวิธีคูณตามปกติเลย อ่าทีนี้เราทำไง เอา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มาคูณด้วยอะไร สามร้อยแปดสิบ นั่นเอง ทีนี้ อ่าถ้าเป็นวิธีหารจำได้ไหมเอ่ย ที่ครูบอกว่า ให้เราเอาศูนย์ออกทั้งตัวหารและตัว อ่าตัวตั้งและตัวหารใช่ไหม แต่ถ้าเป็นวิธีคูณ ครูจะเก็บ ศูนย์สองอันนี้ไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน อ่าเก็บศูนย์สองอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็มาคูณแค่ที่เป็นตัวเลขนั่นเอง ต้องเป็นตัวตั้งกับ อ่าจะเป็นตัวตั้งหรือตัวหารก็ได้อ่ะขอแค่เป็นเลขศูนย์ให้เราเก็บไว้ก่อนอ่าเก็บไว้ก่อน ทีนี้เรามาลองคูณดูซิแปดคูณห้าเป็นสี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ แปดคูณสี่เป็นเท่าไหร่แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสองบวกอีกสี่เป็นสามสิบหกใส่หกทดสาม แปด หนึ่งเป็นแปดบวกอีกสามเป็นสิบ เอ็ดนั่นเอง คูณหลักสิบให้ทำไงเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวสามคูณห้าเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามคูณสี่ สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง สามคูณหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็น สี่นั่นเองคูณเสร็จแล้วก็เอามาบวกกันนี่ได้หนึ่งทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า สี่บวกหนึ่งเป็นห้า จำศูนย์สองตัวนี้ได้ไหม ศูนย์สองตัวตอนเนี้ยที่ครูเก็บไว้ครั้งแรกถ้าเราคูณเสร็จแล้วให้เรามาเติมท้ายได้เลยสองตัวถ้าเราเก็บไว้ตัวหนึ่งก็มาเติมหนึ่งตัว ถ้าเราเก็บไว้สองตัวเราก็มาเติมสองตัวนั่นเอง อ่าตอบเท่าไหร่ ตอบ ห้าแสน ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองอ่านักเรียนอาจจะยังไม่เชื่อว่า มันได้คำตอบเท่ากันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวครูจะกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะ ครูเอาโจทย์ตั้งว่าอะไร หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม คูณด้วยอะไรคูณด้วยสามร้อยแปดสิบ อ่าเห็นไหม เท่ากันไหมเอ่ย สองอันนี้ อ่าเท่ากันนั่นเองที่ครูว่าเก็บศูนย์ไว้ได้อ่ะคำตอบก็มีค่าเท่ากันนั่นเอง อ่าที่เรามาดูข้อที่สี่ข้อที่สี่ ข้อที่สี่เขาว่าไง แปดพันเก้าร้อยเอ็ด อ่าหารด้วยยี่สิบเก้าใช่ไหม เน้นย้ำเลยนะว่าอ่าข้อนี้ มี เศษนั่นเองอ่าข้อนี้มีเศษอ่าเราต้องตั้งโจทย์ที่มันมีเศษนั่นเอง อ่าเอานี่เลยโจทย์ที่เราเคยเห็นในตัวอย่างนั่นเอง โรงงานสบู่โรงงานสบู่ อ่าโรงงานสบู่ผลิตสบู่ สบู่ ได้กี่ก้อน แปดพันเก้าร้อยเอ็ด ก้อน นำมาจัดใส่กล่อง จัดใส่ กล่อง กล่องละ ยี่สิบเก้าก้อน อ่า จะจัดได้อ่าจะได้ ทั้งหมด กี่กล่อง และ เหลือกี่ก้อนอ่าเหลือ กี่ก้อน อ่าสมเหตุสมผลไหมอ่าสมเหตุสมผลนั่นเองเป็นวิธีการหารใช่ไหม การหารก่อนอื่นเราทำไง ให้เราตั้งสูตรคูณก่อนใช่ไหมอ่าสูตรคูณแม่อะไรอันนี้ แม่ยี่สิบเก้านั่นเองยี่สิบเก้าคูณหนึ่งก็เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าคูณสองเป็น ห้าสิบแปด ยี่สิบเก้าคูณสามเป็นแปดสิบเจ็ด ยี่สิบเก้าคูณสี่ เป็นหนึ่งร้อยสิบหก ยี่สิบเก้าคูณห้า เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ ห้า ยี่สิบเก้าคูณหก เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเก้าคูณเจ็ด เป็นสองร้อยสาม ยี่สิบเก้าคูณแปด เป็นสองร้อยสามสิบสอง ยี่สิบเก้าคูณเก้าเป็นสองร้อยหกสิบเอ็ด อ่า ยี่สิบเก้าคูณสิบก็เป็นสองร้อยเก้าสิบนั่นเอง อ่า เรามาลองตั้งหารดูซิ อ่า เดี๋ยวครูจะตั้งหารบนนี้เลยแล้วกัน จะได้เห็น อ่า ปั๊บ อ่า ครูจะตั้งหารบนนี้นะ ก็อะไร เอา แปดพันเก้าร้อยเอ็ด หารด้วยอะไร หารด้วยยี่สิบเก้านั่นเอง แปดหารได้ไหม หารไม่ได้ทำไง เติมศูนย์ นี่มาดูแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าเราใช้อะไรดี เห็นไหม คูณสาม คูณสามมันได้แปดสิบเจ็ด อ่า ก็ใส่คูณสามไป อ่า คูณสามได้เท่าไหร่ ได้แปดสิบเจ็ด ลบกันก็เหลือสอง ให้ดึงศูนย์ลงมา อ่า ยี่สิบ หารยี่สิบเก้าได้ไหม หารไม่ได้ เติมศูนย์เข้าไป ก็ดึงหนึ่งลงมา เป็นสองร้อยเอ็ด อ่า สองร้อยเอ็ด เราใช้คูณเจ็ดได้ไหม คูณเจ็ดมันเป็นสองร้อยสามใช่ไหม มันเกิน ดังนั้นเราจะใช้คูณ หกนั่นเอง ก็จะคูณหกได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ทีนี้เราทำไง ก็เอาสองร้อยเอ็ดลบด้วยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอบเท่าไหร่ ตอบยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ดังนั้นตอบ อาจจะจัดได้ สามร้อยหก กล่อง เหลือสบู่ อ่า เหลือสบู่ อ่า ยี่สิบเจ็ดก้อน เขียนเป็นเลขไทยนะ ยี่สิบเจ็ด ก้อนนั่นเอง อ่า สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ